ปัญหาใหญ่เนี่ยของการปฏิบัติธรรมอยู่ที่คนไม่รู้จักสภาวะนิพพานว่าคืออะไร ฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่อาจารย์สุภวรรณนะคะพยายามที่ชี้ให้พวกเราเนี่ยรู้จักสภาวะนี้ที่เป็นช่องว่างของใจ เป็นผลพวงจากการเอาสติมาปักที่ฐาน ถ้าใครเอาสติเนี่ยมาปักที่ฐานแล้ว ก็จะสามารถเนี่ยเห็นช่องว่างของใจนี้เนี่ยได้ไม่ช้าก็เร็วเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ช้าก็เร็วขึ้นอยู่ที่ทักษะของแต่ละคน ขึ้นอยู่ที่ทักษะของแต่ละคนแต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าอาจารย์ได้พยายามเน้นให้พวกเราเนี่ยรู้ว่านิพพานช่องว่างของใจตรงนี้ก็คือนิพพาน ช่องว่างของใจนะคะที่เรียกว่านิพพานเนี่ยอันนี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกัน ช่องว่างตรงนี้อาจารย์ก็เรียกว่าวิมุตติสุข วิมุตติสุขก็คือนิพพาน ในขณะที่คุณอยู่กับวิมุตติสุขเนี่ยขณะนั้นคุณก็กำลังรับผัสสะบริสุทธิ์เดี๋ยวเราจะฝึกเรื่องนี้อีกพอเข้าถึงเนี่ยสภาวะวิมุตติสุขอีกด้านหนึ่งเนี่ยในขณะนั้นคุณกำลังรับผัสสะบริสุทธิ์ผัสสะบริสุทธิ์ก็นิพพานเป็นเรื่องเดียวกันอีกเช่นกันขอให้ดูภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเป็นภาพแรกภาพเดียวในโลกก็ว่าได้ที่พูดเรื่องของสติปัฏฐาน4เนี่ยอย่างครบวงจรพูดอย่างครบวงจรนะเวลาที่คุณเนี่ยฝึกมาจนถึงฐานที่4ฐานที่4เนี่ยก็คือนิพพานฐานที่4อ่ะเห็นภาพของอาจารย์นะคะอ่ะในกล่องเล็กๆนะฐานที่4ตรงนี้นะคะก็คือนิพพานคือนิพพานก็คือจะต้องเนี่ยอยู่กับช่องว่างฉะนั้นในฐานที่4ตรงนี้ ธาตุรู้ก็จะสามารถรับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสสามารถรับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสตรงนี้เนี่ยได้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ตรงนี้เข้าใจนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาซึ่งลักษณะของฐานที่4ของฐานที่4ฉะนั้นในขณะที่เราอยู่กับฐานที่4เนี่ยอยู่กับวิมุตติสุขตรงนั้นแล้วอะอาจารย์จะฝึกให้พวกเรานะคะดูลมหายใจดูความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ซึ่งก็หมายความว่าทั้ง4อันนี้มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันหมดกลายครบวงจรครบวงจรบางคนอาจจะถามว่าแล้วฐานที่3ล่ะคุณดูอันนี้กลับมาดูภาพนี้นะคะ ฐานที่3นะคะมันมีหลายแง่งหลายมุมที่จะต้องพูดถึงมันมีส่วนของการดูเจอรี่อันนั้นน่ะส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ฐานที่3อันนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งอาจารย์จะบอกว่าเอาเป็นว่าวิมุตติสุขเนี่ยเป็นหน้าตาของฐานที่3แล้วกันเพราะว่าพอคุณเนี่ยเอาตาใจนะคะมาดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายแล้วอะเจอรี่พวกนี้ก็จะลดน้อยเนี่ยถอยไปลดประชากรของเจอรี่มันก็จะลดน้อยลงไปจนกระทั่งเข้าถึงฐานที่3ก็คือวิมุตติสุขอาจารย์เปรียบเทียบเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียก stepping stone เนี่ยของสวนของเซนนะคะเขาก็เอาเนี่ยหินก้อนหนึ่งแล้วก็ก้าวไปสู่อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอันนั้นอาจารย์ตามการจัดสวนเนี่ยของเซนฉะนั้นฐาน1 2นะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียง เพื่อที่จะให้แต่ละฐานเนี่ยก้าวไปสู่ฐานที่สูงขึ้นไปก้าวไปสู่ฐานที่สูงขึ้นไปฉะนั้นอาจารย์จะเอาสองฐานแรกเนี่ยมาขนานกันเอาสองเท้าวางตรงนี้ก็คือตาใจนะคะดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายเพื่อลดประชากรของเจอรี่ลดประชากรของเจอรี่พวกนี้เนี่ยให้มันน้อยลงพอมันน้อยลงไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราสองก้าวเนี่ยจากหินสองก้อนแรกเนี่ยก้าวไปสู่หินก้อนต่อไปก็คือฐานที่3จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งส่วนแรกก็คือวิมุตติสุขเอาเป็นอย่างนั้นเราจะจัดระบบเป็นอย่างนี้ก็ได้ฐานที่3กับที่4เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกันที่มันอิงกันอยู่ด้านหนึ่งก็เป็นวิมุตติสุขจัดเป็นเนี่ยว่าเป็นฐานที่3แล้วกันส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็คือเป็นฐานที่3หมายความว่ามาถึงบ้านหลังที่3แล้ว เมื่อมาถึงบ้านหลังที่3มันจะมาอิงกับบ้านหลังที่4คือผัสสะบริสุทธิ์เหมือนกับเป็นสองด้านของเหรียญอันเดียวกันนะคะเราจัดระบบใหม่เป็นอย่างนี้ก็ได้คุณจะได้เข้าใจเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นสองฐานแรกก็คือหินสองก้อนแรกก้าวไปสู่หินก้อนต่อไปจากหินก้อนต่อไปก็ก้าวไปสู่หินก้อนที่4ใช่ไหม1 2 3 4แต่3 4เนี่ยมันก็อิงกันอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็เอาเป็นว่าวิมุตติสุขหรือช่องว่างของใจเป็นหน้าตาของฐานที่3ในขณะนั้นซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรับผัสสะบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อมาถึงวิมุตติสุขแล้วสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆนั่นแหละเพราะว่าเมื่อถึงวิมุตติสุขแล้วก็คือได้ถึงช่องว่างของใจได้ถึงช่องว่างของใจคือว่างก็คือว่างละไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้มันว่างอย่างนี้ในขณะที่ว่างข้างในหัวว่างจากเจอรี่นะคะไม่ได้หมายความว่าข้างนอกทุกอย่างอุ้ยทุกอย่างเนี่ยปิ้งหายไปหมดเลยไม่ใช่ ทุกอย่างยังคงอยู่สิ่งเดียวที่หายไปก็คือเจอรี่ของเราเท่านั้นที่มันหายไปเข้าใจไหมเนี่ยพอเจอรี่หายไปเนี่ยการรับรู้ทุกอย่างของเรายังคงมีอยู่เดี๋ยวให้ดูภาพนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าเจอรี่หายไปนะแต่การรับรู้เนี่ยทุกอย่างของเรายังคงมีอยู่เหมือนเดิมยังเห็นภาพยังเห็นเสียงเห็นได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสอะไรต่ออะไรพวกนี้ยังมีอยู่ แต่เป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์เป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ก็คือว่าเป็นการเห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้หรือเป็นการรู้ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆโดยที่ไม่มีเสียงเรียกชื่ออะไรทั้งสิ้นเห็นอะไรก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นข้างในหัวเงียบกริบเห็นตามที่มันเป็นจริงตามที่มันเป็นอย่างนั้นเองสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้นี่คือผัสสะบริสุทธิ์ที่ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้แล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ภาพนะคะเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือสาเหตุที่อาจารย์เนี่ยจะมีเนี่ยอะไรต่ออะไรพวกนี้ในห้องอบรมที่โรงแรมเอเชีย นะก็มักจะมีเนี่ยพวกนี้เนี่ยให้ฟังว่าเป็นเสียงสักแต่ว่าเสียงเสียงสักแต่ว่าเสียงฉะนั้นพอเราเนี่ยเข้าถึงผัสสะบริสุทธิ์ได้แล้วในขณะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะฝึกด้วยอาจารย์ก็จะฝึกให้พวกเราเนี่ยดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์พอมาถึงจุดนั้นเนี่ยก็หมายความว่าลมหายใจของเราก็กลายเป็นนิพพานการเคลื่อนไหวทุกอย่างไทเก๊กพวกนี้กลายเป็นนิพพานหมดเลยความรู้สึกส่วนกายเนี่ยดูไปตามที่มันเป็นจริงไม่ต้องเรียกไม่ต้องพากอะไรทั้งสิ้นเนี่ยตบตบตบแล้วก็ดูตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆไม่ต้องมีเสียงพากในหัวเลยเงียบกริบนี่แหละคือผัสสะบริสุทธิ์ฉะนั้นในขณะที่เราผัสสะบริสุทธิ์ประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียกว่านิพพานประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียกว่าพระเจ้าประสบการณ์นี้ทั้งหมดเรียกว่าเราอยู่กับสัจธรรมเนี่ยเราอยู่กับสัจธรรมเราอยู่กับของจริงความจริงเราไม่ได้เพ้อเจ้อเราไม่ได้มั่วเราไม่ได้คิดเอาเองเราไม่ได้ฝันอยู่กับของจริงเนี่ย ผัสสะบริสุทธิ์ ฉะนั้นพอผัสสะบริสุทธิ์เสียงอันนี้คือเสียงของสัจธรรม เสียงนิพพานเสียงพระเจ้า เข้าใจไหมฐานที่4คือนิพพานพวกเราอ่านนะการจะเข้าถึงฐานที่4ได้ในหัวจำเป็นต้องว่างจากเจอรี่ซึ่งเป็นของคู่ธรรมอันเป็นตัวเพ่งของฐานที่4คือทุกอย่างซึ่งมีภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสจะต้องมองธรรมนั้นอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์คำบริกรรมก็ยังเป็นเจอรี่หากทิ้งคำบริกรรมไม่ได้ย่อมเข้าถึงนิพพานไม่ได้นี่ชัดเจนนะฉะนั้นครบวงจรได้เป็นเรื่องถูกต้องอะไรก็ตามนะคะที่เราสามารถเนี่ยอธิบายได้อย่างครบวงจรเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่ดีเพราะหมายความว่าเราจะรู้ที่มาที่ไปของมันเห็นไหมเราเริ่มที่ลมหายใจแล้วเราก็มาจบที่ลมหายใจฉะนั้นเราจะไม่มีอะไรที่เป็นช่องว่างที่เป็นรูโบที่เป็นช่องว่างหมายความว่าที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้นี่ก็เป็นสาเหตุว่าการสอนเช่นนี้ต้องเป็นเรื่องถูกต้องเพราะมันครบวงจรและที่สำคัญอย่างยิ่งจักรวาลของเรามีการเคลื่อนที่อย่างครบวงจรเหมือนกันโดยมีจุดตัดตรงนี้จุดตรงกลางตรงนี้คือนิพพานเราตั้งต้นที่จุดนี้แล้วเราก็กลับไปที่จุดนี้เห็นไหมคะเนี่ยจุดตรงนี้ฉะนั้นถ้าเราตายไปเราก็กลับไปที่นิพพานแล้วก็ไปอยู่ที่นิพพานแหละแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่ว่าอ่ะ จะกลับมาหาประสบการณ์อีกคุณก็อ่ะเริ่มเคลื่อนเริ่มอะไรต่อไปแล้วก็กลับไปที่นิพพานฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่า คำวลีว่าพาตัวใจกลับบ้านโอ้มันลึกซึ้งมากเลยมันลึกซึ้งมากมันกลับบ้านจริงๆ คือในที่สุดพาเรากลับบ้านใหญ่บ้านใหญ่ของพระนิพพานบ้านใหญ่ของพระเจ้าบ้านใหญ่ของสัจธรรมสูงสุดเนี่ยคือบ้านใหญ่บ้านเดียว เป็นบ้านเดียวของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่มนุษยชาตินะคะ รวมทั้งมนุษย์ต่างดาวอยู่กาแล็กซี่ไหนไม่ว่ากัน <laughs> จักรวาลไหนคู่ขนานไม่ว่ากันทุกชีวิตทุกชีวิตเนี่ยทุกชีวิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในที่สุดจะต้องกลับบ้านเดิมแท้คือซอสหรือนิพพานฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณจะต้องเปิดใจกว้างๆเรื่องนี้นะคะคุณจะต้องออกจากกรอบของศาสนาทุกศาสนาไม่เฉพาะแต่พุทธแต่ถ้ายิ่งคุณเป็นชาวพุทธแล้วยิ่งคุณรู้มากในเรื่องนิพพานรู้มากเรื่องปริยัติคุณก็ยิ่งติดขัดเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อไปถึงนิพพานแล้วอะ มันอยู่เหนือศาสนาพุทธแล้วคือเกี่ยวข้องกับพุทธแค่ในแง่ที่ว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นคนที่เอาเรื่องนิพพานเนี่ยมาประกาศให้คนรู้ให้ชาวโลกรู้ แต่โดยตัวนิพพานจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยไม่เกี่ยวเลยแต่ตัวศาสนาเนี่ยกลายเป็นอุปสรรคแล้วศาสนาของฉันดีกว่าศาสนาของเธอศาสดาของฉันดีกว่าศาสดาของเธอทางนี้ของฉันเท่านั้นดีที่สุดเพลงที่สุดตรงที่สุดซึ่งมันไม่ใช่แล้วตรงนี้คุณต้องอ่านเรื่องก่อนอวิชชานะคะเรื่องของนิพพานเรื่องของสัจธรรมสูงสุด จะต้องอยู่เหนือทุกศาสนาเพราะว่าในที่สุดแล้วทุกชีวิตนะคะออกมาจากซอสเหมือนกันออกจากซอสเหมือนกันหมดออกจากจุดดั้งเดิมใจธาตุรู้ที่เป็นประภัสสรเหมือนกันหมดไม่มีอย่างอื่นแล้วเมื่อเราเข้าถึงสภาวะของความนิ่งช่องว่างแล้วเนี่ยอาจารย์จะให้พวกเราเนี่ยดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์แล้วก็ให้รู้จักสภาวะนั้นนะว่าคือนิพพานถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็ขอให้นั่งหลังตรง